คำพูดที่ทำให้คนรักคุณมากขึ้น สวัสดีครับผมครูร็อปสอนจิตวิทยาความรักสายดำคำพูดแรกนะครับคือให้คุณถามเขานะครับว่านี่เธอปีที่ผ่านมาเนี่ยเธอประทับใจ ที่เที่ยวที่ไหนหรือว่าเหตุการณ์อะไรที่เธอประทับใจอ่ะตอนที่เราอ่ะไปด้วยกันสองคนเนี่ยเธอประทับใจอะไรบ้างให้เล่าให้ให้ฉันฟังหน่อยได้ไหมการทำแบบเนี้ยมันทำให้คุณอ่ะผูกตัวคุณครับกับอารมณ์ที่ดีของเขาครับพอเขานึกถึงเวลาไปเที่ยวที่เขามีความสุขหรือว่าเหตุการณ์ไหนก็แล้วแต่ที่ดีแล้วมีตัวเราอยู่ด้วยเขาจะรู้สึกว่าเออคุณเนี่ยเป็นคนที่พิเศษคนที่อยู่ด้วยแล้วมีความสุขสมองเขาจะคิดอย่างนั้นครับให้เราไปหลอกสมองเขาด้วยคำพูดแบบนี้ครับข้อที่สองครับให้คุณนะครับลองลวงถามเขานะครับแบบช่วงในเขาอารมณ์ดีๆอะไรเงี้ยนะครับถามเขาว่าพี่บอกข้อดีของหนูสักหนึ่งข้อได้ไหมอย่างนี้เป็นต้นนะครับเขาก็จะนึกถึงข้อดีพอสมองของเรานะเวลามันนึกถึงข้อดีปุ๊บเนี่ยข้อหนึ่งก็แล้วแต่นะครับแต่เดี๋ยวมันจะดึงข้อดีข้ออื่นเนี่ยเข้ามาในสมองเขาทำให้เขารู้สึกว่าคุณนะเป็นคนโคตรดีนะครับข้อที่สามครับให้คุณนะครับถามเขาว่าพี่พี่ชอบคนแบบไหนเขาก็จะบอกว่าเออฉันชอบคนนิสัยดีฉันชอบคนที่เป็นตัวของตัวเองอย่างนี้เป็นต้นก็ให้คุณจำไว้นะครับแล้วทิ้งจังหวะสามอาทิตย์นะครับแล้วให้คุณถามเขาว่าสมมติว่าโอเคเขาบอกว่าเขาชอบคนที่นิสัยดีคุณก็ถามว่าพี่พี่คิดถ้าพี่จะให้คะแนนความนิสัยดีของหนูอะระหว่างหนึ่งถึงห้าพี่ให้กี่คะแนนนะครับไม่ว่าเขาจะให้กี่คะแนนนะแต่จิตใต้สำนึกเขาจะจำคุณแล้วนะครับว่าคนคนนี้เป็นคนที่ฉันชอบว่ะเพราะว่าคุณได้ถามก่อนมาแล้วนะครับอันนี้เทคนิคพวกนี้นะครับทบทวนได้ในคลาส Dark Game สั่งจิตให้คลั่งรักครับเป็นชุดคำพูดและชุดการกันมีมากกว่าหนึ่งร้อยหนึ่งเทคนิคนะครับสำหรับใครนะครับที่ความสัมพันธ์เสื่อมหรือยังไม่ชัดเจนนะครับครูแนะนำให้ไปลงคลาส Dark Game เป็นจิตวิทยาสายดำที่ทำให้เขาคลั่งรักและเสพติดคุณตลอดชีวิตครับคลาสนี้ครับจะทำให้เขานะครับขาดคุณไปแล้วเขาจะร้องไห้เหมือนน้องหมาน้องแมวขาดคุณไปเขาจะเป็นโรคซึมเศร้าขาดคุณไปเขาอาจจะคิดสั้นได้นะครับใครความสัมพันธ์เสื่อมหรือยังไม่ชัดเจนครับอย่าปล่อยให้ไข้หวัดเป็นมะเร็งครับรีบแก้ไขด่วนครับเดี๋ยวสักพักเขาจะหายจากชีวิตคุณครับไปที่หน้าโปรไฟล์ครูแตะลิงก์ครับสำหรับใครนะครับที่มีปัญหาเรื่องความรักครับสามารถปรึกษาครูเบื้องต้นได้ฟรีครับไปที่หน้าโปรไฟล์ครูแตะลิงก์ครับเป็นกำลังใจทุกคนครับสวัสดีครับ